อ่ะ
ถ่ายอยู่นี่กล้อง
นี่นะ กดถ่ายแล้ว
กดแล้วบ่
ถือไว้ ถือไว้ เออ ถือไว้ ตั้งฉากมาได้ เออ นะครับ ชมไก่อบฟาง เสื้อลาบ่าวบ้านหนองครับ เออ ขี้ดินก็หลายเถอะ อัดโบกขี้ดินแน่นโพด ขี้ดินออกกัน ขี้เหี้ยใส่น้ำซุปด้วยนี่ ชมครับ
เป็นยังไง เออ
อ้าว
น้ำปื้อ
มาดามครับ สุกพอดีครับผม ไหม้ยังเถอะ <laughs> ไหม้ต้นตะไคร้ออก เป็นไงครับพี่น้อง ผ่านบ่ ไก่อบฟางบ่าวบ้านหนอง
เออ
จวดครับผม
เห็นหน้าหน่อย
เห็นบ่
เห็นอยู่